สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางตำ เอ้ย ฮานอยนะคะ <laughs> ตำลาวตลอดเลยนะคะ พอมาถึงคลิปของหลานนะคะ หลงค่ะ เอาคำเตือนทางช่องนะคะ เป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะ ช่องของแอดนะคะ มีช่อง YouTube ช่องนี้ช่องเดียวเลยนะคะ ไม่มีกลุ่ม ไม่มีเพจ ไม่มีไลน์นะคะ ไม่รับงานนะคะ เว็บการพนันใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ทุกคน อันนี้แจ้งให้ทราบก่อนนะคะ แต่แอดก็เขียนไว้ในนี้แล้วล่ะค่ะ ช่องของเรานะคะ จะมีของหลานนะคะ ถ้าฮานอยจะมีของหลานแล้วก็ของแอดนะคะ แต่ของหลานนี่ FC ชอบมากๆเลยนะคะ เพราะนางฟันเม็ดเดียวให้ 6 คือ 6 9 คือ 9 นะคะ FC ก็พินิจพิจารณาแล้วก็กลับหัวเอานะคะ น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ 649 นะคะ นางให้ 369 นะคะ มีแต่เสียดกับสุยเนาะ 3 ตัวเนาะ มี 0 มี 025 มันมา 521 นะคะ เออ เลิศค่ะ เลิศสแมนแตนนะคะ เสียดายนะคะ 6 นะคะ ที่นางเจาะไม่เข้านะคะ 67 นะคะ 67 แล้วก็ 68 นะคะ แต่ไม่เป็นไร สายรูดนะคะ สายรูดเอาไปก่อนพวกเลยนะคะ ถือว่าเข้าอยู่เนาะ เม็ดเดียวนะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะ เข้าอะไรบ้างนะคะ แอดวงกลมไว้หมดแล้วค่ะ <laughs> ขอแค่ให้เขานะคะ มาดูนะคะฮานอยสูตรของหลานนะคะฮานอยสูตรของหลานก็จะให้ทุกวันนะคะ เรามีให้ทุกวันเลยนะคะ เน้นและย้ำ FC ที่เข้ามาติดตามนะคะ จะมีให้ทุกวันนะคะ จะปล่อยตอนเที่ยงนะคะของหลานนะคะ แนวทางของหลานจะปล่อยตอนเที่ยงนะคะ ทุกคน ตอนเที่ยงให้ FC แบบว่าพักทานข้าวนะคะ มาได้รับชมรับฟังกันนะคะ เผื่อหาค่าปลาทูกันนะคะ เอาให้ได้กันทุกวันนะคะ เข้ามาติดเข้ามาตามแล้วก็ขอให้ปังนะคะ ไปที่พอไหวนะคะ ทุกคน ไปที่พอไหว เอาที่ตัวเองชอบนะคะ ทุกคน ทุกแนวทางนะคะ มันมีเข้ามีหลุด อันนี้เน้นและย้ำนะคะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ นางเริ่มกลับมาปังแล้วนะคะ เข้าตัวเน้นๆเลยนะคะ เข้าตัวเน้นๆ แต่ว่าแอดสังเกตนะคะ แอดสังเกตจากที่แอดสังเกตนะคะ มันเดินนอย VIP นะคะ นอย VIP นี่ตัวเน้นตลอดเลยนะคะ ตัวเน้นตัวเด่นมาตลอด เห็นไหม 03 นะคะ เห็นไหม มันกอดคอกันมาเองนะคะ ทุกคน เอามาดูนะคะ 6 เข้าอะไรบ้างนะคะ 6 เข้านอยกิจเลยค่ะ สายวิ่งสายรูดนะคะ 6 เข้านอยกิจนะคะ สายวิ่งสายรูด ปกติได้แค่สายวิ่งนะคะ เพราะว่า 6 ไปหลักร้อยนะคะ แล้วก็นอยกาชาดนะคะ นอยกาชาด 6 นี่เจาะไม่เข้าสักตัวเลยนะคะ เสียดายนะคะ 649 นะคะ นางเน้น 639 ให้นะคะ 036 บ่ 036 มีอะไรที่เกี่ยวกับ 06 ไหม ไม่มีเนาะ สำคัญเลย 03 เน้นเน้น VIP นะคะ 03 เข้าเน้นๆเลย ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังก็ดีใจด้วยนะคะ เสียดายตัวนี้มากๆเนาะ 599 นะคะ จับไม่ได้ค่ะ จับ 599 ไม่ได้นะคะ ก็เข้าวินไปนะคะสำหรับสายวินนะคะ 599 239 นะคะ แล้วก็ 208 VIP นะคะ เสียดายเนาะ มี 026 นะคะ มี 062 มี 052 นะคะ มี 025 นะคะ มีทุกตัวนะคะ ยกเว้นตัวออกนะคะ ทุกคน ไม่แตก 3 ตัวนะคะ วันนี้ไม่แตก 3 ตัวเจาะเข้า 30 นะคะ สามัคคีเอา 39 ไปกินอีกแล้วนะคะ สามัคคีนะคะ เอาอย่างน้อยก็เข้าตัวเน้นๆให้ FC เลยนะคะ ดีใจด้วยค่ะ ดีใจด้วย สังเกตดูนะคะ แต่ถ้าแอดบอกให้สังเกตทีไรนะคะ ทุกคน มันชอบเคลื่อนค่ะ แนวทางหลานนะคะ ที่แอดบอกอุ้ยทุกคนสังเกตดูเด้อมันจะมารอบนี้รอบนี้มันชอบเคลื่อนนะคะ แต่แอดสังเกตมาหลายวันแล้วทุกคนก็สังเกตเอาเด้อสังเกตเงียบๆเอาค่ะ ทักแรงไม่ได้ค่ะสูตรนะคะ เหมือนจิ้งจกนี่หรือเปล่าทักแรงแล้วหายนะคะ มันกลัวหรือเปล่านะคะ6นี่มีโอกาสตามตูดมากเลยนะคะ6นี่มีโอกาสตามตูดก็เหมือนอย่าง8เนาะแต่ถ้า8นะคะแต่ถ้า8มันตามตูดก็ตาม2หน่อยนะเมื่อวานนี้นางให้อะไรนะคะ วันก่อน258นะคะ258โอ้มาไม่เท่าไหร่นะคะโอ้นี่นางให้อย่างนี้เลยนะคะโอ้ยเสียดายที่จับ3ตัวไม่เข้าเนาะ3ตัวไม่เข้าแต่ว่า3ตัวมันใช้ทุนเยอะนะคะ ไม่รู้มันจะมาหน่อยไหนนะคะ เอาให้เข้าตัวเน้นละค่ะขอแค่2ตัวเข้าก็ดีใจแล้วเนาะทุกคนเนาะ2ตัวแถมเป็นตัวเน้นๆเลยนะคะ นางจะเน้นให้แบบนี้นะคะ4คู่ทุกวันค่ะ4คู่ทุกวันตัวนี้ก็คือจะเป็นชุดเด่นนะคะ อันนี้เป็นชุดรองนะคะ ชุดรองเนาะจะมีนี่นะคะ แล้วก็นี่ตัวแถมนี่มาบ่อยนะคะ มาบ่อยเพราะว่ามันลดหย่อนกันลงมานะคะ เพราะว่าเราต้องจับตัวเด่นตัวนี้นะคะ จับตัวเด่นตัวนี้นางจะจับตัวเด่นตัวนี้นะคะ ขึ้นเป็นไอ้นี่ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาเป็นตัวเจาะรองลงมานะคะ ทุกคน เอามาดูกันนะคะ แนวทางของงวดวันที่ 13 นะคะ ซึ่งเป็นวันศุกร์ 13 นะคะ จะมาตัวไหนจะอะไรยังไงนะคะ มาดูกันเลยนะคะ แนวทางสูตรร้านนี่ก็เป็นนางเอกของทางช่องนะคะ นางเอกนี่ตายไม่ได้นะคะ เพราะว่าแอดนี่เป็นตัวประกอบ แอดนี่เป็นตัวประกอบนะคะ ใครที่ชอบนะคะ ดูสูตรร้านสูตรอาจารย์ปัญญาหรืออะไรก็ดูได้เลยนะคะ เพราะนางจะให้น้อยตัวก็ถือว่าให้เน้นๆแล้วก็ให้ FC ได้ปังกันดีนะคะ ส่วนแอดนี่เป็นตัวประกอบนะคะแอดนี่แล้วแต่ตามใจฉันนะคะ ส่วนมากนะคะ ส่วนร้านนี่โอ้นางเอกช่องเลยนะคะ อาจารย์ปัญญาก็เป็นพระเอก <laughs> ก็มีขึ้นมีลงค่ะแนวทางก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดานะคะ ก็ต้องขอบคุณ FC นะคะ ขอบคุณน้ำใจ FC ที่เข้าใจนะคะ เอามาดูกันเลยนะคะ งวดวันที่ 13 นะคะฮานอยสูตรล้านนะคะ ให้ไปที่ 8 นะคะ 8 เม็ดเดียวค่ะ แต่ว่าตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นนางจะให้ 3 ตัวนะคะ มี 2 มี 5 มี 8 นะคะ มี 2 มี 5 มี 8 แต่นางจะฟันเม็ดเดียวให้นะคะ เข้าไม่เข้าไม่รู้นะคะ แต่นางจะฟันเม็ดเดียวให้อย่างนี้ทุกวันนะคะ แต่ก็มาเกือบทุกวันนะคะ จะวิ่งบ้างลูดบ้างนะคะ1หน่อยบ้าง2หน่อยบ้างนะคะ ก็แล้วแต่นะคะทุกคน258เนาะ258 เม็ดเดียวนะคะ เน้นนะคะ เม็ดเดียวฟันไปที่ 8 นะคะ เม็ดเดียวฟันไปที่ 8 มาดูตัวเจาะตัวเน้นนะคะ ให้ไปที่ 58 258 284 นะคะ เน้นๆเลยนะคะ เน้นๆ 2 ตัวอยู่ที่ 58 แล้วก็ 25 นะคะ มาดูชุด 3 ตัว 258 257 428 แล้วก็ 184 นะคะ ตัวเจาะตัวเน้นเลยนะคะ 258 257 นะคะ มาดูชุดวินนะคะ ชุดวินนี่แอดทำให้เองนะคะ เอาทั้งหมดทั้งมวลของสูตรหลานนะคะ มาทำเป็นวินให้ FC นะคะ มีกี่ตัวทำให้หมดนะคะ เพราะว่าเขาจะให้แค่ 3 ตัวอย่างนี้นะคะ เขาไม่ได้เขียนวินให้ แอดก็กลัว FC อยากจับเองเนาะ ก็เลยจับวินให้นะคะ 258 นะคะ 7410 นะคะ 8187 57 แล้วก็ 54 นะคะ ตัวเน้นนะคะอยู่ที่ 158 870 571 แล้วก็ 542 นะคะ ตัวแถมนะคะอยู่ที่ 51 นะคะ 51 เนาะ 51 512 21 241 นะคะ 24 240 นะคะ 27 แล้วก็ 247 นะคะ จบคลิปนี้นะคะ เดี๋ยว โอ้ นี่นะคะ แอดว่าวันนี้ว่าจะทำสูตรแอดกับสูตรหลานปะทะกันอยู่นะคะ ไม่ได้ทำนานแล้วนะคะ แล้วตัวเด่นบนนะคะ มันก็เข้าไป 4 งวดติดแล้วนะคะ ลาวพัฒนานะคะ สายรูดนี่หวานเจี๊ยบเลยนะคะ ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยกับ FC ที่ติดตามสูตรนี้นะคะ เอาเด่นแอดกับเด่นหลานมาปะทะกัน เราไปรูดบนนะคะ ส่วนมากสายรูดจะรอดค่ะ เพราะว่าตัวที่มันปะทะกันนะคะ ตัวเด่นที่มันปะทะกันทุกตัว มันบางทีมันก็จับคู่ไม่เข้านะคะ เราก็เอาตัวที่มันเด่นนะคะ เอามาไอ้นี่กัน แล้วเอาไปรูดบนนะคะ หวยเข้ามา 4 งวดติดแล้ว ทุกคนอย่าลืมไปดูเด้อ ในชุดสรุปก็มีนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวแอดทำปะทะกันให้นะคะ สูตรบนแอดปะทะบนหลานนะคะ <laughs> เข้า 4 งวดติดแล้วนะคะ ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่น โอ้ ใครที่ชอบรูดนี่ปังเลยค่ะ 4 งวดติดนะคะ หวานเจี๊ยบเลยนะคะ ขอแค่เข้าเนาะ บนเป็นบนล่างเป็นล่าง แต่ว่าก็กลัวมันเวลาออกนอกจอแล้วแอดก็กลัวแบบว่ามันไอ้นี่นะคะ มันเขินกล้องนะคะ เวลาออกสู่สายตาประชาชีทีไรหลุดทุกทีเลยนะคะ เอาลองดูค่ะ ทุกคนลองรับชมรับฟังกันดูเด้อ อย่าลืมไปรับชมรับฟังนะคะ สูตรเจ้าแม่นะคะ เจ้าแม่ประจำช่องเด้อนี่ เจ้าแม่เด้อนี่ เอาสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอไปเด้อ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ